ทำไมไอ้พวกปัญหาพวกสัตว์จรจัดเนี่ยครับมันถึงได้รับการแก้ไขแบบช้าหรือยังไงพี่มันดูเหมือนไม่มีอะไรแบบทำอะไรเลย
ก็ เขาก็มีแนวทางของเขาแหละ
สมมติว่าคุณลุงสามารถเลือกให้ออกกฎหมายได้ข้อหนึ่งเกี่ยวกับพวกเนี่ยสัตว์จรจัดอย่างเงี้ยคุณลุงอยากให้แบบรัฐจัดการยังไงบ้างครับ
ชุมชนนะมีหมามันไม่ดี
อืม
เวลาไปไล่เขามันมีปัญหานะอย่างรถมาอะไรมาเงี้ยมันไปข่วนเขาเงี้ยมันก็ไม่ดี
สำคัญอยู่ที่คนในหมู่บ้านว่าอย่าให้อาหาร เพราะว่าต้นเหตุมันมาจากการให้อาหาร
อืม
พอให้อาหารเนี่ย พอหมามันรู้แล้วเนี่ยมันก็ต้องมาตามเวลาถูกไหมฮะ
ครับ
เนี่ยคือต้นเหตุ
ผมเกลียดมากเลยนะคำว่าอะไรรู้ไหม
ครับ
สร้างจิตสำนึกพูดร้อยรอบก็ถูกร้อยรอบมันแก้ได้ไหมล่ะ
สวัสดีครับ Good morning สัตว์พเนจรคราวนี้จรของแท้เพราะเดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องของสัตว์จรจัดในชุมชนกันเราอยู่กับพี่หมออ๋องอดีตรองประธานสภาเดี๋ยวจะพาไปดูในชุมชนนะครับว่าปัญหาที่เขาเจอกับเรื่องสัตว์จรจัดเนี่ยนอกจากในเรื่องของความเสียหายจากสิ่งปฏิกูลหรือการกัดกันอะไรพวกนี้แล้วเนี่ยมันมีเรื่องอะไรอีกมองหลายๆแง่ในเรื่องของคนที่รับผลกระทบหรือคนที่เขาให้ข้าวสัตว์จรจัดเองหรือในมุมมองของเจ้าหน้าที่ที่เขาจัดการเรื่องนี้เองว่ามันมียังไงบ้างบางอย่างเราก็ไม่เคยรู้ไปกันครับกับวันนี้สัตว์พเนจรสัตว์จรจัดในชุมชนครับ ปกติแล้วพี่อ๋องอยู่พิษโลกหรืออยู่นนท์ครับ
ตอนนี้ทำงานหาเลี้ยงชีพเนี่ยที่กรุงเทพบ้านพักอยู่นนทบุรีเพราะว่าเจ้าใกล้สภาไงแต่งานหลักตอนนี้ก็อยู่ที่กรุงเทพ
อ่า อ๋อพี่กำลังเข้าสภาอยู่เหรอ
ไม่ไม่ไม่แต่ซื้อคอนโดไว้แล้ว
อ๋อ <laughs> สิบปี
แต่ก็โอเคไม่สะดุไม่ไม่ได้ลำบากครับนั่ง เอ็ม
ครับ
อาร์ ที แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็กลับบ้านพิษณุโลก
อ๋อ
ครับ
ดีครับ
แค่ส่งได้นะ
ส่งได้ด้วย
ตอนนี้เราอยู่ชุมชนหลังโรงเรียนวัดเขมาหลังวัดเขมาครับเป็นชุมชนหนึ่งในจังหวัดนนท์ที่มีประชากรเยอะหนาแน่น
ครับ
แล้วก็มีเรื่องพวกหมาจรพวกนี้เยอะครับ ยังเป็นปัญหาที่หน่วยงานรัฐไม่สามารถดูแลได้ทั่วถึง
สวัสดีครับ
ดีครับสวัสดีครับผม
มาสำรวจดูเรื่องปัญหาสุนัขจรจัดครับ
อ๋อดีครับ
ไม่รู้พี่มีอะไรอยากแลกเปลี่ยนไหม
อ๋อไม่มีไม่มีแต่ว่าในซอยนี้ก็
เยอะไหมพี่
ไม่ค่อยมีเยอะแต่
อือฮึ
ไปหนักทางแถว
ตามวัดหน้าวัดคือคนเขามาให้อาหารสุนัขจรใช่ไหม
คงจะมีส่วนคงจะมีส่วนด้วย
แล้วพี่เคยได้ยินแบบหมาจรกัดเด็กกัดอะไรพวกนี้แถวนี้มีไหมครับ
อ๋อยังไม่เคยยังไม่เคยเจอยังไม่เคยเจอยังไม่เจอแถวนี้ส่วนมากจะเน้นฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าเป็นหลัก
ยังไม่เคยใช่ไหมครับ
มาบ่อยไหม
ถึงหน้าเทศกาลพิษสุนัขก็มารวมตัวแล้วฉีดตรงวัดเขมาแล้วก็ใครจะหบหมาหบแมวแล้วก็มาฉีด
ก็ปีละครั้ง
แล้วทำทำหมันมีมาบ้างไหมครับ
ก็ถวันก็มี
มีด้วยใช่ไหมครับ
ก็มีมีมีติดมาด้วยใครจะทำก็ทำไม่ทำก็สุดแท้แต่ครับ
แล้วส่วนใหญ่พวกนี้ต้องเป็นหน้าที่ใครพี่
กรมปศุสัตว์
กรมปศุสัตว์
เหมือนกับที่เขาเป็นสาธารณสุขนะ
ครับ
ที่ที่มามาดูแลว่าพวกเนี้ยแค่นั้นเอง
อืม
อืม
โดยรวมก็โอเค
ครับแล้วบ้านพี่มีเลี้ยงสัตว์ไหม
ไม่มีอะไร ไม่มีไม่มีครับไม่มีไม่มีแต่แถว
อ๋อ
อืม
นี้ทั้งเส้นเนี่ยไม่มี
ครับ
อ้าวแล้วมาเดินทำไมวะ
ไปดูท้ายซอยดีกว่าเออท้ายซอย
ไอซอย
อ๋อ
อ๋อ
งั้นดีกว่าเราท้ายซอยดีกว่าสวัสดีครับ
โอเคครับขอบคุณคร
คัรับลุง
บขอบ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มีอะไรให้พักรับใช้ก็บอกนะครับ
ได้เลยได้เลยครับพี่ครับโอเคขอบคุณมากครับ
ครับ
ทำไมไอ้พวกปัญหาพวกสัตว์จรจัดเนี่ยครับมันถึงได้รับการแก้ไขแบบหรือไม่เคยหรือเคยแล้วไม่รู้หรือช้าหรือยังไงพี่มันดูเหมือนไม่มีอะไรแบบ
ก็
ทำอะไรเลย
ผมว่ามันต้องเอา Data มาคุยกันก่อนเนาะเขาก็มีแนวทางของเขาแหละมีโครงการมีนโยบายมีทุกหน่วยงานรับผิดชอบ
ครับ
แต่ว่าปัญหามันซับซ้อนมากเหมือนกับปัญหาหลายๆอย่างในประเทศนี่แหละ ก็คือตอนนี้แค่จะมีหน่วยงานใดที่ถือ
อืม
Data ของจำนวนประชากรสัตว์จรจัดเนี่ยตัวเลขที่มาส่งสภาก็ไม่ตรงกันแล้วมันไม่ได้ต่างกันหลักหมื่นนะมันต่างกันหลักล้านหน่วยงานหนึ่งบอกสัตว์จรจัดในประเทศไทยมีประมาณสามล้านแปดอีกหน่วยงานบอกสำรวจมาแล้วมีประมาณเจ็ดแสนเพราะฉะนั้นถ้าตัว Data ต่างกันขนาดนี้คุณทำนโยบายไม่ได้เพราะมันไม่มีแฟกต์ไงซึ่งตรงนี้ก็ต้องต้องตั้งคำถามไปตั้งแต่กระดุมเม็ดแรกก็คือเราจะเริ่มต้นที่ Data ชุดไหน
ครับ
แล้วนโยบายและกฎหมายเนี่ยมันทำให้โครงการที่เราจะต้องอยู่กับว่าเป้าหมายเราทะเยอทะยานแค่ไหนด้วยเช่นถ้าเราบอกว่าเราจะเป็นประเทศที่ปลอดพิษสุนัขบ้าเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเราบอกว่าเราจะลดจำนวนสุนัขจร เป็นเปอร์เซ็นต์จากสุนัขที่มีเจ้าของให้ลงมาได้อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ คือเป้าหมายตัวชี้วัดพวกนี้ไม่มี แต่ว่ามันกลายเป็นเป้าหมายแบบแค่งานงานประจำ
ครับ
ปีหนึ่งทำหมันให้ได้ หนึ่งหมื่น ตัวอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เลยทำให้เป็นงานที่ไม่รู้จบ
นี่จริงๆน่าจะมีหมานะเดินเนี่ยผมเห็นขี้หมาหลายก้อนแล้วเนี่ยอันหนึ่งที่เราไม่เคยคิดถึงนะปกติเลยเอ้ยหมากัดนู่นนั่นนี่เราไม่เคยคิดถึงเรื่องขี้หมาเนาะคนเดินเหยียบเดินอะไรอย่างงี้
จริงๆทั้งสองขี้เลยฮะ
ครับ
ขี้คนก็ไม่มีงบนะ
เหรอ
เพราะว่าตอนนี้เท่าที่ผมดูงบประมาณหกเก้าที่มีสสท่านหนึ่งพูดเนี่ย
ครับ
งบประมาณในการจัดการสิ่งปฏิกูลของคนเนี่ยปีหนึ่งทั้งประเทศนะมีประมาณสามล้านบาทเองที่มันไม่ได้ระเหยนะครับ
ครับ
มันก็ต้องลงน้ำไงฮะ
อ๋อ
มันก็เลยทำให้คุณภาพน้ำแล้วก็เปอร์เซ็นต์แบคทีเรียในน้ำของเราเนี่ยมันสูงกว่าประเทศอื่น
โอ้
ปัญหามันพัวพันกันหมดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขี้หมาเยอะจังเลย
มันมีอยู่หมาอยู่สี่ตัวเนี้ยสามตัว
อ๋อ มีเจ้าของหรือหมาจรครับ
มันก็เป็นหมาที่เกิดจากไอ้ขุนเนี่ยแหละ
อืม
แล้วมันก็มาวิ่งแบบลูกๆมันอะไรเงี้ยเขาก็ให้ข้าวให้อะไรมันกินอย่างเงี้ย
ครับ อืม
มันก็อยู่เงี้ยมันก็เหมือนกุเหล่าอ่ะ
แต่ไม่แต่ไม่กัดคน
อยู่ใต้สะพานชั้นล่าง มันก็มากัดกับหมาที่เนี่ย แต่ว่าหมาที่นี่มันไม่ลงไอ้หมาที่นู่นมันลง
ลงแปลว่าอะไร
มันดุ
อ๋อ
มันออกไปนู่นรถที่มนต์ถึงมาอ่ะไอ้หมาที่เนี่ยมันก็อยู่แค่นี้
ใช่ใช่หมาบ้านมันก็ไม่ดุมาก
อืม
มันก็เหมือนมันอยู่กับคนเงี้ยไงอย่างพวกนั้นมันอยู่แบบไม่มีใครไปนั่นมันอ่ะมันก็ไปทั่วดู
อ่า แล้วมันสร้างความเดือดร้อนรำคาญมากไหม
ก็จะมีตอนที่เป็นสัตว์มันจะมาสู้กันมาอะไรกันเงี้ยแต่ว่าไอ้ข้างบนเนี่ยมันไม่สู้หมาข้างล่าง
อืม แต่ว่าไม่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 มีปัญหาเรื่องแบบกัดคนพวกนี้
พูดยากมันก็ไม่ดุนะถ้ามันดุจริงอะเดินกันไม่ได้หรอกไอ้มันไม่ใช่ดุอันนี้บางคนอะไปทำไม่ถูกที่เล่นกับมันอะเวลากินเวลานอนเนี่ยก็ห้ามไอ้เด็กมันไม่รู้พอเห็นนอนมันก็ไปลูบหัว
อ่า
กัด
พอลูบปุ๊บมันก็พุบขึ้นมามันระแวงมันก็งับก็โดนมั่งเข้านิดหน่อยขูดมั่งอะไรมั่งแต่ไม่ถึงขนาดแบบโอ้โหมันจุงมันจุกไม่มี
อ่า สมมติว่าคุณลุงสามารถเลือกให้ออกกฎหมายได้ข้อหนึ่งเกี่ยวกับพวกเนี่ยสัตว์จรจัดอย่างเงี้ยคุณลุงอยากให้แบบรัฐจัดการยังไงบ้างครับ
ผมไม่ชอบอยู่แล้วเพราะผมรู้แล้วชุมชนมีหมามันไม่ดี
อืม
เวลาไปไล่เขามันมีปัญหานะอย่างรถมาอะไรมาเงี้ยมันไปกวดเขาเงี้ยมันก็ไม่ดีนี่บางคนเขาเอาเอามาปล่อยกันอย่างเงี้ยก็พอนั้นก็
เลยตามเลยทำอะไรไม่ได้
ไอ้เราก็ได้แต่ตวาดมันเราอยู่ก็มันไม่มีอะไร
ครับ ขอบคุณมากเลยครับคุณลุงขอบคุณครับ
อันนี้มันเลยจำเป็นต้องแยกเทอมฮะถ้าหมาอย่างเงี้ยเราเรียกว่าเป็นสุนัขชุมชนก็คือไม่มีเจ้าของคนใดคนหนึ่งแต่ว่าชุมชนน่ะ
ช่วยกันดู
อย่าเรียกว่าช่วยเลยก็อยู่กันไปเป็นสมาชิกคนหนึ่งที่ไม่มีเจ้าของชัดเจนแต่ว่าส่วนสุนัขจรน่ะต้องอย่างนั้นจริงๆก็คืออยู่ตามที่รกร้างป่าอ้อยอะไรอย่างงี้นะแล้วก็เข้ากับชุมชนไม่ได้คือดุถ้าแยกสองกลุ่มนี้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจะเริ่มเห็นแนวทางแก้ไข
อ๋อเนยไม่เคยรู้รู้เรื่องนี้เลยพี่ว่าแบบเอ้ยเขาอยากเป็นสุนัขชุมชนกับสุนัขจรอย่างนั้น
ต้องห้าม อืม ทาง policy เขาไม่ได้แยกมาเลยมีปัญหาไง
ครับ
อ่าแล้วก็เลยไม่รู้ว่าถ้าโจทย์มันคือความรับผิดชอบอ่ะจะเป็นความรับผิดชอบของ individual หรือเป็นความรับผิดชอบของ community ในการจะดูแลสัตว์กลุ่มนี้ไง
หมาในชุมชนมันก็จะมีส่วนหนึ่งนะครับที่แบบว่าดูแลชุมชน
ครับ
ลักเล็กขโมยน้องเนี่ยอาจจะมันก็จะคอยเห่าคนแปลกหน้าแปลกตามันก็จะมี
เออเหมือนเหมือนไอ้ตัวเมื่อกี้เนาะที่มันแบบนอนขู่เออ
อ่าใช่ครับมันมี บางทีก็มีประโยชน์แต่ปัญหาก็มีตามมาเมื่อเพราะว่าปัญหาก็คือหาเจ้าของตัวจริงไม่ได้ชุม้ชนต่างคนต่างดูกันไปอย่างเงี้ยฮะ
ถาเกิด อ่า เกิดไปกัดใครขึ้นมาหรืออะไรก็หาผู้รับผิดชอบไม่ได้
ใช่ครับ
ถ้ามันยิ่งเป็นเมืองอ่ะยิ่งมีปัญหาสุนัขจรจัดไม่ได้ แต่ถ้าสุนัขจรจัดไปเกิดในบ้านนอกคอกนาที่ต่างๆเขาก็ไม่ซีเรียสไงเพราะพื้นที่มันเยอะรถยนต์ก็ไม่มี
เกี่ยวกับจำนวนประชากรด้วยไหมครับว่ายิ่งคนเยอะยิ่งปัญหาเยอะ
ถูกต้องถูกต้อง
แม่สวัสดีครับ
ครับคุณหมอเน
สวัสดีครับ
อ่าเขาอยากมาดูเรื่องสุนัขจรจัด
อ๋อ
อ่าว่าเป็นยังไง
มีไหมครับแถวนี้
มีเหลืออีกสองตัวนะตัวเล็กกับตัวใหญ่มันก็ผวาไปหน่อยแต่ว่ามันก็จะงาบเรื่อยเลยนะ
อืมแล้วแล้วเขาเคยเขาเคยแบบมีปัญหาแบบกัดใครอะไรบ้างหรือยังครับ
หนก่อนนะมีกัดแต่ว่าพี่รัฐเขาพาคนมาช่วยจับไปได้สองคนแต่ว่าตรงนี้เป็นเขตมุสลิมนะเขาก็ไม่ได้เลี้ยงอะไรหรอกนะมุสลิมบางทีเขาก็เหลือเขาก็ให้อาหารแต่ว่าก็ไม่ได้ให้ประจำอย่างเงี้ยแถวนี้ไม่มีใครให้เพราะว่าสั่งไว้ว่าอย่าให้ถ้าให้แล้วมันติดแล้ววันนั้นพี่เขาก็มีหนังสือมาในซอยเขาก็เซ็นกันหมดทุกคนว่าเขาเดือดร้อนมากแล้ววันนั้นที่เกิดเหตุล่าสุดคือเขากัดผู้ใหญ่พอกัดไปปุ๊บหนูก็บอกพี่เขาเนี่ยเนี่ยถามพี่เขานะว่าพี่เขาก็ช่วยจับครั้งนี้แล้วพี่ต้อยมาช่วยเขาหน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สอสอพระไอ้นี่
พาคุณหมอมาลงพื้นที่ครับดูว่าจะจะแก้ไขกันยังไงอยากเข้าใจมากขึ้น
แล้วเท่าที่อยู่มาเนี่ยครับเราเจอปัญหาพวกเรื่องสัตว์จรจัดอะไรพวกเนี้ยบ่อยไหมครับเจอเยอะไหม
อ๋อปัญหาตอนตอนแรกสามสิบกว่าปีที่แล้วมันยังไม่มีนะคะแต่พอมาระยะประมาณสิบกว่าปีเนี่ยคือมันจะมีหมาเข้ามาหมาจรน่ะเข้ามาเยอะมันอาจจะ เกี่ยวกับแบบเวลามีบางคนที่แบบให้อาหารหรืออะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ
ตอนแรกมันก็หนีน้ำมา มันมาจากฝั่งขนูน
เอาเหรอผมนึกว่ามาจากวัดไม่ใช่ใช่ไหม
เปล่า มันหนีมาจากฝั่งขนูนแล้วบ้านฝั่งขนูนนะเขาเลี้ยงเป็นฝูง แต่ตอนนี้เจ้าของที่เลี้ยงจริงๆอ่ะเขาเสียแล้ว
อืม
มันก็กระเสือกกระสนตามสัญชาตญาณมันอ่ะ
คำคำว่าหนีน้ำแปลว่าอะไรน้ำท่วมใหญ่เหรอหรือว่าอะไร
น้ำท่วมด้วยแล้วมันก็คงอดหิวโซอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะข้ามมาฝั่งนี้ แล้วบางทีมันอยู่ริมคลองคนเขาล้างถ้วยล้างจานเขาก็เอาเศษอาหารน่ะทิ้งเข้าไปในแม่น้ำอย่างเงี้ยให้ปลากินแต่บางทีหมามันก็กิน
ค่ะตอนนี้
ช่วงช่วงที่แบบเยอะสุดๆนี่ประมาณกี่ตัว
ก็ประมาณ
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดหรอกเกือบสิบตัว
ไม่ไม่ถึงค่ะ
อ่า
ประมาณสิบ
กว่าตัว
แต่มันจะแยกฝั่งนะ ฝั่งที่นี่
ฝั่งลุงฝั่งฝั่งลี
กับฝั่งสุเหร่า
อ่า
ยาฝั่งฝั่ง
กับฝั่งกลางซอย
มีกลางซอย
สุเหร่า
คือว่ามันคนละพวกกัน
ถิ่นไก่ถิ่นมัน
อ่าฝั่งนี้จะมีที่เห็นนะมีสี่ตัว แถวกลางซอยเขาก็มี
แล้วอะไรที่เราคิดว่ามันเป็นปัญหากับเรา
อย่างหนูขายของ
ครับ
เด็กไม่กล้าเข้าร้าน ไม่ใช่ว่าเด็กอย่างเดียว พวกเคอรี่ พวกแก๊ปอะไรก็ไม่กล้า
ผมเห็นแล้วร้านป้าขายขนมไงแล้วถ้าเด็กไม่
อ่า
อ่า
เดินอ่ะไม่ขายไม่ออก
ใช่ใช่ใช่แล้วก็เด็กที่อยู่ข้างในเขาไปโรงเรียนเขาก็บอกส่งที่ส่งที่ก็คือว่าให้พาเขาไปส่งบ้าน
อ่า ให้ไป
อ๋อ
ทีคือว่ามันกลัวแล้วหมากับเด็กมันไม่ถูกกันอยู่แล้วอ่ะเพราะเด็กมันคอยจะวิ่งพอวิ่งปุ๊บหมาก็วิ่งตามเคยมีเคสสองสามรายที่โดนแล้วพอดีทำอะไรไม่ถูกก็ได้พักพี่เขาช่วยอย่างเนี้ย
แล้วถ้าออกกฎเกณฑ์ได้สักข้อหนึ่ง
อืม
เนี่ยผมเป็นสสเนี่ยคุณรัฐเป็นสสเนาะจะให้เขาเสนอกฎหมายกฎเกณฑ์สักข้อหนึ่งอ่ะให้คนไทยช่วยกันดูแลเรื่องนี้คิดว่าต้องออกกฎอะไรบ้าง
อยากได้อะไรครับ
คือสำคัญอยู่ที่คนในหมู่บ้านว่าอย่าให้อาหารเพราะว่าต้นเหตุมันมาจากการให้อาหารพอให้อาหารเนี่ยพอหมามันรู้แล้วเนี่ยมันก็ต้องมาตามเวลาถูกไหมฮะ
อืม ครับ
อย่างของรัฐบาลเนี่ยเขาจะประกาศว่าห้ามให้อาหารนกเห็นไหมฮะ
อืม
อืม
เนี่ยเขาก็ประกาศว่าถ้าให้ถูกจับตามวัดหรือตามเอ่อท่าเรือต่างๆที่ที่ป้าเห็นนะนะคะมันต้องเป็นลักษณะอย่าง
ครับ
อันนี้ก็
นี้ว่า
อืม
กฎหมายแรกคือต้องมีการจับปรับคนที่ให้อาหารสัตว์โดยไม่มีความรับผิดชอบ
คือ ใช่
อ่ะมีอะไรอีก
ตัวเองต้องรับผิดชอบ ว่าคุณเลี้ยงได้ไหม
อืม
ครับ
คุณอย่าปล่อยเป็นภาระของชาวบ้าน
อืม
หรือสังคมนะ
อืม
มันน่าจะขึ้นทะเบียนคนเลี้ยงด้วย
อืมใช่
อืม
ว่าเหมาะสมไหม
ใช่
เหมือนทะเบียนรถนะเนาะ
อืม
ถ้าถ้าบ้านบ้านแต่ไม่มีที่จอดเนาะไป
คุณเป็นเจ้าของคุณก็เลย
เออ
จอดบ้านคนอื่น
อืม
<laughs> อย่างนี้ก็
ใช่
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวทางคุณหมอจะไปแลกเปลี่ยนกับทางสสต่อว่าอะไรที่ชุมชนทำได้อะไรระดับจังหวัดอะไรระดับประเทศอะไรเงี้ยเนาะแล้วถ้ากฎหมายกฎเกณฑ์มันต้องออกเนี่ยจะได้มารับฟังเสียงประชาชนกันเพราะหลายคนก็อาจจะอยากให้ออกกฎหมายใจจะใจจะขาดแล้ว
ฮะ
อ่าบางคนก็ไม่อยากเดี๋ยวความเห็นต่างตรงนี้เราจะรวบรวมเข้าสภาโอเคขอบคุณนะ
โอเคขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับแสดงว่า มันก็ไม่ใช่หน้าที่โดยตรงของสสคือ
อ๋อไม่ใช่เลย
ไม่ใช่เลยเป็นของเทศบาล
อ่า ใช่
เทศบาลก็ขึ้นอยู่กับ
กระทรวงมหาดไทย
มหาดไทย
อ่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็เกี่ยวข้องกับกรมปศุสัตว์ที่ต้องประสานกันเพราะว่าเทศบาลเนี่ยแน่นอนว่าพอเป็นความรับผิดชอบของเขาเนี่ยแต่ปรากฏว่าเขาไม่มีทักษะนั้นไงเขาก็จะเก่งเรื่องของน้ำไฟถนนแต่พอบอกให้รับผิดชอบสุนัขจรจัดปุ๊บมอบหน้าที่นี้ให้แต่ว่าไม่มีอัตราเปิดไงสมมติว่าถ้าบอกว่าเทศบาลที่มีสุนัขจรจัดเกินเท่านี้สามารถจ้างสัตวบาลได้หนึ่งคนแต่ปรากฏว่าก็ยังไม่มีระเบียบนี้ออกมา
ครับ อ่า ครับ ครับ
มันก็ทำให้คนในเทศบาลก็ไม่มีทักษะนี้
อืม
แต่ต้องมารับผิดชอบอันที่สองก็คือว่าแล้วเขามีอำนาจหน้าที่เบ็ดเสร็จขนาดไหนเพราะว่านโยบายมาจากส่วนกลางเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอ่ะอย่างเช่นเนี่ยคำถามง่ายๆว่าพอจับแล้วเอาสัตว์ไปไหน
ไปไหนอ่า
ทีนี้พอคุณดูแค่สเกลเดียวในพื้นที่ของคุณอ่ะมันแล้วมันไม่เชื่อมโยงกับอีกเขตหนึ่งหรือไม่เชื่อมโยงกับระดับจังหวัดเนี่ยเพราะว่าการทำศูนย์พักพิงสัตว์เนี่ยเทศบาลเล็กๆเนี่ยเขาทำไม่ได้หรอกงบประมาณในการ
ครับ
maintenance อะไรทั้งหมดเนาะ
มันเป็นเรื่องระยะยาวด้วยพี่คือมันไม่ได้มีชีวิตแค่แบบห้าปีหกปีไง
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ก็เอาง่ายว่าตอนนี้เราแก้ปัญหาด้วยวิธีบริหารแบบเดิมไม่ได้ต้องเปลี่ยนโครงสร้างการบริหารเรื่องนี้ใหม่ซึ่งอันนี้อะไรมันเป็นเรื่องของภาครัฐเพราะถ้าให้จัดการกันเองก็ตามมีตามเกิดไง
เนว่ามันก็อีกยาวนานอ่ะเพราะว่าเขาก็คงมองปัญหาเรื่องอื่นก่อนมากกว่าเรื่องของพวกสัตว์อะไรพวกนี้หรือเปล่าพี่ถ้าเรื่องของความสำคัญ
อ่าเพราะว่าถ้าจะ list ว่าประเทศนี้มีปัญหาอะไรบ้างมันก็ list ยาวเนาะทีนี้คำถามก็คือว่าแล้วประเทศอื่นเขาทำกันยังไงบางทีเราไม่ต้องคิดเองหมดอ่าเราก็ไปดูโมเดลของประเทศอื่นได้
ที่ไปดูงานกันนะ
เออไม่ต้องดูเยอะดูในอินเทอร์เน็ตก็ได้ นะครับ
<laughs> เมื่อกี้ที่เนฟังเมื่อกี้เขาบอกว่าเริ่มมาจากคนที่ให้อาหารสัตว์จรจัดสัตว์จรจัดมันเลยไม่อยู่ก็จริงอ่ะถ้าไม่มีอาหารหมามันก็ไม่มาแต่คราวเนี้ยไล่ไปอีกแล้วหมามาจากไหน
ใช่มันก็เลยเนี่ยต้องเข้าใจ journey ของหมาจรจัดทั้งหมดเลยตั้งแต่ end to end
ถ้าไม่ให้อาหารแล้วมันจะลดลงจริงไหม
แล้วก็ต้องทำกี่เรื่องพร้อมกันเอาเรื่องไหนที่มี
ครับ
Impact สูงทำก่อนคือสุดท้ายเป็นการคิดเชิงกลยุทธ์กับการวางแผนแล้วก็ต้องเป็นวิทยาศาสตร์มีสุนัขจรจัดมีอะไรไหมที่
มีค่ะ
มีปริมาณเท่าไหร่เยอะไหม
สี่ตัว
โอ้รู้จำจำได้เลย
สี่ตัว
จำได้ก็
คือเป็นตัวประจำ
อ๋อเจอประจำ
ก็จะให้ทำยังไง <laughs> พี่พี่ก็เลี้ยงหมานะพี่ก็
อื ม
ครับ
เข้าใจ
แล้วเขาเคยแบบไปสร้างปัญหาให้ใครอะไร
ไม่มี ไอ้ชุดเนี้ยจริง
กัดเกิดอะไร
ๆ น้องหมาเนี่ย มันไม่ทำอะไรใครนะถ้ามันทำอันตรายใครเด็กนักเรียนเดินไม่ได้หรอก
ครับ อืม
แต่ทีเนี้ยคนนะสิไปทำร้ายมัน มันก็ต้องสู้ถูกปะ
ครับ
เราก็ไม่รู้จะทำยังไง เนี่ยดูสิมันมาแต่ละตัวมันเสื่องทุกตัว มันไม่มีตัวไหนเนี่ยเนี่ยเขาจับไอ้แบทแมนไปได้กี่วัน เนี่ยดูเด็ แล้วเขาก็เอามาปล่อยใหม่
อันนี้คือแบทแมน
นู่นแบทน้องแบทแมนที่เจ้าเจ้านี่เขาเอาไปแล้วไงไปอยู่บ้านพเนจรแล้วอะแล้วเหลือน้องเขาอีกตัวหนึ่งแล้วเนี่ยเขาก็มาปล่อยใหม่ดูเด็
อืม
ใครมาปล่อยครับ
อืม
ก็ไม่รู้ไง
ก็คือพอเห็นก็โผล่มาเลย
ก็ไม่รู้เออ
ไม่รู้
ผมบอกอ้าวจับไปสามมาเจ็ด
แล้วอย่างเงี้ยเราเคยมีปัญหาใครไหมครับเขามาบ่นเราเฮ้ยให้อาหารหมาดิอะไรเงี้ย
เขาเขาเขาไม่ว่าหรอกมันไม่ได้มีพี่ให้คนเดียวใครเห็นใครก็ให้เพราะเขาสงสารอย่างว่านะ
อ๋อ
อืม
ครับ
คนนั้นก็ซื้อให้คนนี้ก็ซื้อให้เราก็เออช่วยช่วยกัน
ไม่ใช่อาหารเหลือจากบ้านด้วยเนาะซื้อให้เลยเนาะ
ใช่เขาก็ซื้อให้กันบางคนผ่านมาอ่ะซื้อตับให้น้องสักไม้อย่างเงี้ย
อืม ครับ
เราก็เออไม่เป็นไรเขาก็ให้บ้างเราอ่ะให้ได้แค่มื้อหนึ่ง
อืม
ร้านถัดไปเขาก็ช่วยเขาก็มาให้มื้อเย็นอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยกันมาชุดแรกอ่ะพี่จับทำหมันหุ้นกันกับเพื่อนสองคนเพราะพี่ไม่อยากให้จำนวนมันเพิ่มขึ้น
ครับ อืม
พี่ก็เอามันไปทำหมัน
อ๋อหุ้นกันเองแล้วทำที่ไหนล่ะ
หุ้นกันจ้างรถมารับเรามันคงจะเป็นร้านเอกชนละมั้ง
ครับ
ก็โดนไปหลายพันอยู่นะ
อืม
แล้วรุ่นในแบทแมนนั่นแหละพี่ก็จับทำหมันหมดเลย
อ๋อ
ครับ
พอทำหมันได้เลี้ยงได้ไม่กี่เดือนมามาอีกสิบตัว
<laughs>
ก็เลยบอกกับพระว่าหนูไม่ไหวนะหลวงพี่หลวงพี่ก็เลยเอาไปไว้สกลนครหมดสิบตัวพอสิบตัวไปมันก็เอามาอีกอ่ะ
อืม มาอีกเรื่อย
โอ้มันต้องคนเดียวกันนั่นแหละไอ้เรามันไม่เห็นนะสิตอนปล่อยเห็นก็จะถามว่ามึงถามกูสักคำไหมว่ากูอยากเลี้ยงไหม
ๆอืม
ใช่ไหมก็จะให้ทำยังไงบ้านพี่อะเลี้ยงหมาหกตัวเราก็อดไม่ได้เรายังหิวเลยถูกไหม
ครับ อืม
เราก็เออใครอยากด่าใครอยากว่าก็ช่างมัน
อืม
อืม
อย่าตีให้กูเห็นก็แล้วกันดีไม่ต้องเอาลง
ถ้าสมมติให้ให้ให้เลือกออกกฎหมายได้หรือขออะไรจากหน่วยงานรัฐได้สักอย่างหนึ่งอะอยากให้มีอะไรเกี่ยวกับพวกสัตว์จรจัดอยากได้อะไรครับ
ก็ดีนะก็ดีอ่ะไม่อยากให้มันเอามาปล่อยอ่ะ
เอาผิดคนที่ปล่อยใช่ไหม
ถูกแล้วจะทำยังไงอ่ะไอ้เราก็เห็นเราก็อดไม่ได้นี่ดีนะมันไปป่วยอยู่ตรงบ้านคนนั้นตัวหนึ่งมันมีน้องพอมันคลอดลูกมามันเป็นไข้น้ำนมมั้ง
ครับ
แล้วเขาก็เลยช่วยกันแจ้งชาวบ้านอ่ะมีมูลนิธิมาเอาไปรักษาแล้วก็เอาบ้าเอาลูกมันอะไปหาบ้าน
อืม อืม
ไม่งั้นเต็มซอยแล้วเนี่ย
อืม
แล้วเขาก็ใจดีทำหมันให้มันแล้วเอาแม่มันกลับมาคืน
อืม
<laughs> เอาลูกมันหาบ้านได้เอาแม่กลับมาคืนเอาแม่กลับมาคืนเออก็ยังดีไง
แม่กลับมาคืนอ่ะก็ยังดี ก็ยังดีจะได้ไม่ไอ้นี่อีกอืม
พี่ก็ยังบอก ไอ้คนเลี้ยงก็เองมาเอาข้าวบ้านพี่นะเองซื้อกลับก็ช่วยกัน
อืม
อันนี้จริงๆเป็นนโยบายเหมือนประเทศเนเธอร์แลนด์เลย
อืม
คือทำหมันเสร็จเอามาคืน
ครับ
เอามาคืน
อ่าเพราะว่าจริงๆถ้า
อ่า
ก็ยังดีอ่ะ
ทำหมันเสร็จปุ๊บเอาไปกองที่รัฐหมดรัฐสร้างบ้านเท่าไหร่ก็ไม่พอ
อ่าเอออันนี้ดีอันนี้ดี
ใช่เราก็เข้าใจเนาะ เราก็เข้าใจเนี่ยพี่ยังมองอยู่ว่าเดี๋ยวจะเอาไอ้เจ้าขาวตัวเนี้ยกลับบ้านเหมือนกัน
ทำหมันเสร็จเอามาคืน
ไม่มีรัฐบาลมาเกี่ยวในสมการเลยไหม
อ่าจริง
อ่ามีมูลนิธิมีชาวบ้านมีเจ้าอาวาสเออไม่มีรัฐบาลในสมการการแก้ปัญหานี้เลย
ครับ
พี่ยุ้ยนี่ก็เป็นกลุ่มคนที่แบบรักหมามาก เห็นหมาตรงไหนก็ให้อาหารอย่างเงี้ย ทั้งตัวเองก็รู้ว่ามันไม่ถูกต้อง แกก็บอกว่ามันไม่ถูกต้องกับพี่ก็รู้ แต่ทำไงอะมันสงสารมันอะ
อืมทำไงได้
คนไทยนะพี่นะมันเป็นอย่างเงี้ย
ก็ผมว่านโยบายต่างประเทศที่ success อ่ะสุดท้ายต้องมาดูวัฒนธรรมไทยว่ามันมัน match ยังไงอาจจะช้ากว่าประเทศอื่นหน่อยแต่จะมีวิธีที่สร้างสรรค์กว่าประเทศอื่นก็ได้เพราะฉะนั้นผมเลยว่ามันต้องเป็น multidisciplinary ก็คือว่าไม่ได้ใช้องค์ความรู้เดียวแต่ว่าใช้ใช้
ครับ
องค์ความรู้ด้านชุมชนด้านสังคมวัฒนธรรมด้วย
โหหลายอย่างเลยอ่ะ
ครับ
แสดงว่ามันไม่ได้จบในห้าปีหรอกต้องมีอย่างน้อยสิบปี
ใช่แต่ต้องมีปีแรกก่อน
เออก็จริง
ปีแรกที่สตาร์ทอย่างถูกต้องก่อน
ครับ
อ่าแล้วถึงจะมี roadmap ไปได้ ซึ่งทุกประเทศทำได้
เมื่อกี้เมื่อกี้เราเจออะไรบ้างนะพี่เจอคนที่ไม่ได้เลี้ยงแต่ว่ามีสัตว์จรจัดมาอยู่ด้วย
กับเจอคนที่เลี้ยงแล้วได้รับผลกระทบจากสัตว์จรจัด เจอคนที่ได้รับทั้งประโยชน์และโทษจากสัตว์จรจัด เช่นค้าขายไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เจอคนที่อุปการะสัตว์
แต่ไม่มีโอกาสที่จะเลี้ยง
แต่อ่าแต่ไม่ได้เลี้ยง
ไม่ ไม่มีโอกาสที่จะเลี้ยง
แล้วก็เจอเจ้าหน้าที่ด้วยซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็ต้องเอาเอาปัญหาของทุกคนอะแล้วก็วิธีของทุกคนแนวคิดมาเพราะอย่างเนมเป็นหมอมีมุมมองของหมอเนาะแล้วก็มุมมองเหมือนของชาวบ้าน
อืม
ที่แบบเราเป็นชาวบ้านคนหนึ่งแต่พอมาฟังพี่ฟังคนที่เขาอยู่กันจริงๆเออว่ะมันมีอีกหลายอย่างที่แบบ
อืม
มันไม่อยู่ในกรอบความคิดเราเลยอะเออเราไม่เคยมองเรื่องนี้อะไรพวกนี้เลยอะแล้วก็ข้อเรียกร้องของเขาบางอย่างก็เออไม่อยู่ในความคิดเราที่เราเคยคิดไว้เหมือนกัน
อืม อืม อ่าใช่
ครับ
ครับ
โต๊ะเสวนากับแพลตฟอร์มรับฟังความเห็นน่ะมันต้องเกิดขึ้นและรวบรวมมาให้ได้ว่าอะไรเป็น
ครับ
priority
ครับ
อ่า
งั้นเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันต่อคราวนี้จะเป็นเรื่องของการพูดคุยแล้วพี่ว่าเฮ้ยอะไรยังไงจัดการนู่นนั่นนี่อะไรยังไงต่อเนาะวันนี้ขอบคุณพี่หมออ๋องมากเลยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมแล้วก็พี่ทิวที่เป็นอาสาสมัครของชุมชน
ครับผมครับ
นะครับที่คอยดูแลผมก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้ที่มาคุยเนี่ยพอมีคนดูเนี่ยผมว่าจะมีแหละหนึ่งคอมเมนต์มาด่ามาอะไรเงี้ยหรืออาจจะเป็นแบบเฮ้ยพอที่จะให้คนเขาฟังแล้วเขาคิดไอเดียมีไอเดียอะไรเพิ่มขึ้นได้บ้างหรือเปล่าแต่ถ้าแบบเฮ้ยมันยังพอมีประโยชน์บ้างผมก็ค่อยๆเขี่ยค่อยๆส่งกันไปอย่างน้อยมันก็ต้องมีอะไรเหมือนที่พี่บอกแหละปัญหาที่มันจะแก้สิบปีมันก็ต้องเริ่มจากปีแรกจากวันแรกก่อน เท่าที่ดูมาแบบโหมันมันเรื่องใหญ่มากเลยอะไม่ใช่แค่เรื่องของเทศบาลไม่ใช่แค่เรื่องของสสไม่ใช่แค่เรื่องของสาธารณสุขชาวบ้านคนชอบคนไม่ชอบไอ้นี่ต้องไปหน่วยงานนั้นไอ้นั่นไม่ต้องไปหน่วยงานนี้ฉะนั้นมันเป็นเรื่องอีกยิ่งใหญ่แล้วก็ดูยาวไกลมากเลยอยากให้ลองช่วยกันคิดครับว่าเรามีไอเดียอะไรในเรื่องที่จะจัดการพวกนี้ซึ่งมันมีหลายอย่างแน่นอนแหละบางอย่างคนเห็นด้วยบางอย่างคนก็ไม่เห็นด้วยแต่อย่างน้อยอ่ะถ้าเราช่วยกันเสนอความคิดมาเนี่ยผมว่ามันก็ดีนะมีข้อมูลเพิ่มให้เห็นจากมุมมองต่างๆก็อย่างผมเหมือนที่ผมพูดกับพี่หมออ๋องไปเมื่อกี้ว่าเฮ้ยผมเป็นหมอผมเป็นชาวบ้านแต่ว่าผมก็ไม่ได้อยู่ในมุมมองของคนที่ช่วยหรือไม่ได้อยู่มุมมองของชาวบ้านที่เขาอยู่ในชุมชนว่าเป็นยังไงเออพอเราเห็นอย่างเงี้ยหรือมุมมองของนักการเมืองเองก็ตามมุมมองของเจ้าหน้าที่รัฐบาลเองก็ตามมันก็จะมีอะไรให้เราเห็นได้หลายอย่างฉะนั้นการที่เราช่วยกันออกไอเดียเนี่ยผมว่ามันเป็นอย่างหนึ่งที่พอจะช่วยได้อ่าโอเคแหละรายการของผมอาจจะไม่ได้แมสหรือยิ่งใหญ่อะไรมากขนาดนั้นแต่ถ้ามีอ่ะอย่างน้อยผมรู้จักพี่หมออ๋องหรือรู้จักคนอื่นผมก็จะได้ไปบอกเฮ้ยพี่เขาพูดอย่างนี้มามีอย่างนี้มาแล้วสัตว์จะพาเราไปจรที่ไหนนะครับกับสัตว์พเนจรใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยถ้าให้ดีก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้เท่าทันเนาะใส่ใจขอบคุณมากครับทุกช่องทาง